เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม Pokemonunite ตอนนี้มี map มาใหม่นะครับทุกคน เป็นแมปฮาโลวีน วันนี้เราไปเล่น map นี้กัน เท่าที่เห็นนี่ผมน่าจะไปกับปิกาจูนะครับ เอาปิกาจู นายทิ้งเราทำไมเนี่ย แมปก็สวยดีเหมือนกันนะครับทุกคน เราก็นึกว่านายจะทิ้งเราไปซะแล้ว ทุกคนมีฟักทองด้วย ก็มาดิครับ ผมเยอะกว่านะ ให้เพื่อนบวกไปเราไปทำแต้มดีกว่า เฮ้ยนาย เราขอโทษได้ป่ะ เฮ้ย เพื่อนเราขอโทษ เราช่วยไม่ได้จริง โหทุกคนเป็นฟักทองเฉยเลยเด้งถึง นี่แน่ ได้ skill ป่วนมาแล้วทุกคน เกียวโคงะ เราขอแต้มนายนะ เอาไปเลย <laughs> โอ้โหอีกเดียวเอง นี่แน่ นายไม่ให้เราทำแต้มเหรอ โอ้ย มาเยอะแล้วเพื่อน ถอยถอยถอย ฮัลโหลนาย ตามเรามาทำไมเนี่ย เราขอโทษ ไอ้ โอ้โห ปิวเลย หนีก่อน หนีก่อน นาย ตามเราดิ แอบทำคะแนนดีกว่า ปึ้ง ตกลงนายจะไฟกับเราใช่เปล่า ไม่มีคะแนนนะเปรี้ยวได้ โอ้โห เด้งเป็นลูกข่างเลย โอ้โห โห ขี้โกงอ่ะ นายลุมอ่ะ เอาเพื่อนไปไหนไม่ช่วยเลย โอ้โห นี่แน่ เป็นไงล่ะ นี่แหละตัวฐานที่มาตามเรา ฝั่งเขาอยู่ล่างกันเยอะไปหล่อยทำคะแนนดีกว่าทุกคน เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆ นี่นายอีกแล้วเหรอ โอ้โห สู้เราไม่ได้ยกพวกมาเต็มเลย ก็มาดิครับ คิดว่ากลัวเหรอ อือหือ อืม อืม นี่แน่ อะไรนะนายอยากกินฟักทองเหรอ เอาไปกิน ฟักทองอร่อยเปล่า เอาปะน้อง พวกนายจะเอาใช่เปล่า ปิวเลย นายจะเอาใช่เปล่า นี่แน่ ตัวฐานที่มารุมเรา โอ้โห เป็นฟักทองอีกแล้วทุกคน พวกนายเราขอโทษ โอ้โห ขอบใจมากเพื่อน เขาเรียกทำแต้มจนวิสุดท้าย ผมว่าแมปนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมมาเล่นแมปนี้กันนะครับ ทุกคน ผมมีเรื่องจะมาบอก เผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับ ในร้านค้ามีหมวกกับกระเป๋าฮาโลวีนมาขายนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อกันนะ นี่นะครับเพื่อนๆ มีหมวกฟักทองปิกาจูกับหมวกแม่มดมาขาย แล้วก็มีกระเป๋าฮาโลวีน ทุกคนอย่าลืมมาซื้อกันนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะ